นกกระทานะครับ หลังจากที่แอดมินเริ่มบำรุงไปเห็นปะคือเอ่อเขายุบหัวไปเกือบทั้งกระถางนะครับเนี่ย อีเหนาคนงามนะครับ อีเหนาก็เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม ได้พูดเล่นเลยนะครับ ปุ๋ยแต่ละอย่างที่แอดมินใช้นะครับ มันมีมันมีประโยชน์แล้วก็ช่วยให้บอนสีนะครับ เจริญเติบโตแตกหน่อแตกใบนะครับ ใบสวยใบสดได้ดีมากนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ กลับมากับช่องบ้านสวนพาเพลินเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เปิดคลิปมากับบอนสีนะครับ ช่วงอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ เป็นการเอ่อที่จะทำให้บอนเราโตช้านะครับ แต่ว่าแอดมินมีอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ที่จะช่วยให้บอนนะครับโตเร็วนะครับทำอย่างไรนะครับ ตามมาดูกันนะครับ โดยที่เราไม่ต้องอบก็ได้นะครับ ผมไปตามมาดูเลย แล้วก็พร้อมกับการบำรุงง่ายๆนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงบอนไว้ที่บ้านนะครับปลูกไว้หน้าบ้านหรือข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย ลองไปหาซื้อปุ๋ยตัวนี้มาใช้ดูนะครับ เห็นผลมากๆนะครับผม ทุกๆเช้านะครับ ทุกๆเช้าแอดมินจะตื่นมานะครับ ก็จะเช็คดูสภาพนะครับ บอนแต่ละต้นมีอะไรผิดปกติไหม แต่ก็แอบเห็นแล้วแหละว่ามีอะไรผิดปกติไปนะครับ นู่นนู่นนู่นกระถางนู้นนะครับ ใบแหว่งนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรมากินตอนกลางคืน เพราะว่าเมื่อวานนะครับ ช่วงเย็นยังดีอยู่เลยนะครับ ใบแหว่งไม่พอนะครับ กระถางอื่นๆก็หายไปด้วยเห็นไหมนี่ ไม่ใช่หนอนนะครับ เพราะว่าแอดมินเช็คแล้วนะ ไม่น่าจะเป็นหนอนนะครับ สภาพแบบนี้แล้วก็ กระถางนี้นะครับ หายไปนะครับ ตอนแรกมันมีก้านหนึ่งใบหนึ่งนะครับเนี่ย อันนี้ก็หายนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นหอยทากนะครับ หอยทากตัวลายๆนะครับ ชอบออกมาหากินตอนกลางคืน วันนี้ก็เลยจะป้องกันเขานะครับ ด้วยวิธีง่ายๆด้วยเหยื่อนะครับ ล่อหอยทากนะครับ ในนี้เป็นการขังเดี่ยวนะครับ ผมบอนใหม่ๆที่ได้มานะ นี่เห็นไหม การเจริญเติบโตนะครับ ช่วงฤดูหนาวนะครับ แบบนี้นะครับ อากาศอุณหภูมิลดลงนะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้ทำขังเดี่ยวแบบนี้อบขนาดเอ่อผู้เฒ่าเฝ้าเรือนผมนะครับเนี่ยเห็นไหม เป็นผมยังเอามาขังแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าเขาจะยุบหัวนะครับ ผมยุบใบทิ้งใบนะครับ ก็เลยนะครับ จับขังเข้ากระโจมแบบนี้ทั้งหมดเลย ก่อนจะไปวางเหยื่อล่อนะครับ ผมขอบำรุงนะครับ ด้วยปุ๋ยตัวนี้นะครับ ผม อันนี้คือปุ๋ยปุ๋ยเม็ดนะครับ แต่ก่อนเป็นปุ๋ยเม็ดเอ่อถุงสีฟ้านะครับ ถุงสีฟ้าเอ่อสูตร สิบสี่ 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 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมก็นำมาอะแดปนะครับ ใส่ละลายน้ำแบบนี้ในขวดนะครับ วิธีการใช้เราก็ใช้นิดเดียวนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับผม การบำรุงของปุ๋ยตัวนี้นะครับ มันดีอะไรนะครับ ช่วยให้บอนนะครับ แตกหน่อได้เร็วด้วยนะครับสำหรับใครที่ปลูกบอนไว้หน้าบ้าน หรือเลี้ยงไว้ข้างบ้าน หรือเอ่อพื้นที่น้อยแต่ไม่รู้ว่าจะทำปุ๋ยยังไงนะครับ แนะนำให้ไปซื้อปุ๋ยตัวนี้มาใช้แล้วก็ผสมนะครับ กับน้ำเห็นผลดีมากๆนะครับ จำได้ไหมเห็นไหมนกกระทานะครับหลังจากที่แอดมินเริ่มบำรุงไปเห็นปะคือเอ่อเขายุบหัวไปเกือบทั้งกระถางนะครับเนี่ย ตอนนี้เขาเกิดมาเยอะแล้วนะครับผมก็จะตักบำรุงไปแบบนี้เลยทุกคน บอนสีนะผมจะเล่าให้ฟังนะครับวิวัฒนาการหรือ การเติบโตของเขานะครับถ้าเขาโตแล้วก็มีหัวที่สมบูรณ์นะครับเขาก็จะยุบยุบใบขึ้นไปแล้วเขาก็จะแตกใหม่ขึ้นมาแบบนี้เยอะมากนะครับกระถางนี้แอดมินปลูก ปีหนึ่งแล้วมั้งนี่ถ้าจำไม่ผิดนะครับหัวอาจจะใหญ่มากนะครับผม เนี่ย ก็รดราดแบบนี้เลยดูดิหู ต้นใหม่ๆทั้งนั้นนะครับนี่ มันยุบหัวกันหมดเลยนะครับนี่สาวน้อยป่าแป้งนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเอ่อ ผีเสื้อชมพูมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับกระถางนี้ นี่นะครับนี่ ดูเขาเกิดแบบ โหดูดิ เห็นไหมเนี่ยกลับมานะครับนี่เห็นไหมผมผมกลับมาได้แค่ไม่กี่วันยังไม่ถึงอาทิตย์มั้งเนี่ยเกิดแบบโอ้โหเยอะมากนะครับนี่ อีเหนาคนงามนะครับอีเหนาก็เหมือนเดิมนะครับเห็นไหม ก็สภาพก็แบบนี้แหละนะครับผม อันนี้สภาพหลังจากที่หลานเตะบอลอัดไปนะครับ เขาก็เกิดใหม่นะครับเยอะแยะนะครับดูใบที่เกิดมาก็ใบใหญ่เช่นเคยนะครับก็มีการยุบหัวไปแล้วนะครับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ชนิดอื่นนะครับก็สามารถบำรุงได้นะทุกคน ดูไอ้กระถางนี้อะไรก่อนนะครับ มันมันสูงมากนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะยุบหัวหรือเปล่านะครับผมก็รดรดไปแบบนี้นะครับ ใส่ให้เขาไปทั่วๆนะครับ ตะลักกุสุมานะครับ ดูสภาพการนะครับ ไม่ได้พูดเล่นเลยนะครับปุ๋ยแต่ละอย่างที่แอดมินใช้นะครับมันมีมันมีประโยชน์แล้วก็ช่วยให้บอนสีนะครับเจริญเติบโตแตกหลอดแตกใบนะครับใบสวยใบสดได้ดีมากนะครับผม แนะนำเลยนะไปดูทุกคลิปนะครับ เอฟ ซี ทุกคน เพราะอะไรนะครับจะสังเกตได้ง่ายๆเห็นไหม พวกวัชพืชเนี่ยที่เกิดมาเนี่ยเพราะว่าปุ๋ยนะครับ ช่วยทั้งนั้นนะครับเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าเกิดมาเต็มกระถางแต่ว่า เออเราไม่ถอนทิ้งเพราะอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับเอาไว้เป็นด่านปราการนะครับเอาไว้ร่อเอาไว้ให้พวกเอ่อ อะไรนะ พวกเอ่อหนอนอะไรเงี้ยเขากินนะครับแทนที่เขาจะมากินบอนเรานะครับแต่เขาต้องกินพวกต้นอ่อนพวกนี้แทนนะครับ กระถางเล็กๆนี้ก็ต้องลดนะความหวังของหมู่บ้านนะครับยอดมงกุฎหวังว่าสักวันนะครับจะแตกหลอดขึ้นมาอีกรอบนะหลังจากที่ยุบหัวไปนะทุกคน อืม ดูดิ สวยๆทั้งนั้นเลยดูเห็นไหมหงสุวรรณ รดไปเลยนะครับ อืม สวยๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน ดูแต่ว่าเจ็บใจ จะต้องรื้อวันนี้แหละจะรื้อดูนะครับว่าเจอไหมว่าอีตัวต้นตอตัวต้นเรื่องนะครับที่มากินนะครับต้นเนี้ย อืมหูดูดิทศกัณฐ์ หลอดใหม่นะนี่หลังจากยุบหัวไปดูใบนะครับ บำรุงดีเกินปุยมุ้ยนะครับผมนี่เห็นไหม นี่อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็น ชมพูอันดามันมั้งนี่ถ้าจำไม่ผิดนะครับกระถางนี้นะ หลอดใหม่ทั้งนั้นนะครับ ส่วนม่านนางพิมพ์ใบใหม่ก็มานะครับเห็นไหม เต็มเลยนะทุกคน นี่ นี่ ไม่ว่าจะเป็นกระถางนี้อ่ะดูดูผมเอาให้ดู เห็นไหมเห็นหลอดไหมนี่เห็นไหมบำรุงดีถ้าเราบำรุงถึงนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ลดรากบำรุงเสร็จแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการค้นหา ค้นหาอะไรนะครับค้นหาอาชญากรนะครับที่กินนะครับนี่อันนี้ของเรานะครับแต่เหมือนแอดมินจะเห็นแล้วแหละนี่นี่นี่คืออีตัวนี้ เห็นไหมเห็นไหม นี่ตัวต้นเรื่องนะครับนี่ตัวต้นเรื่อง หอยทากพวกนี้ตอนกลางคืนนะครับมันจะออกมากินอาหารนะครับแล้วก็มันจะกินพวกพืชผักสวนครัวนะครับเนี่ย เนี่ยตัวแสบนะครับเนี่ยไม่ต้องสืบนะครับ ที่เป็นแบบนี้นะครับเกิดจาก เขานะครับออกมาหากินช่วงกลางคืนนะครับก็เลย จะไม่ฆ่านะรอบนี้จะให้อภัยด้วยการโยนทิ้งก่อนนะครับ นี่ก็เป็นไอเทมเสริมนะครับที่ช่วยนะครับกำจัดหอยทากนะครับได้ดีนะครับก็คือเหยื่อล่อนะครับวิธีการใช้ผมก็จะนำไปโรยนะครับแบบนี้ โรยรอบๆกระถางไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวเขาจะออกมาหากินเขาต้องกินเหยื่อตัวนี้อยู่แล้วนะครับผม หาซื้อได้ตามร้านเกษตรนะครับขายอุปกรณ์เกษตรขายต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเขามีหมดแหละนะครับผม หอยทากพวกนี้เขาชอบอยู่แบบว่า เขาชอบอยู่แบบเอ่อที่อับอับมืดๆนะครับเนี่ย เราก็โรยไว้นะครับตามซอกกระถางตามอะไรอย่างเงี้ย นะทุกคนเนี่ย โรยไป เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะออกมาอีกทีตอนไหนนะ มันเยอะจริงๆตอนแรกก็กะว่าเออจะโรย จะโรยแบบว่าจะโรยไว้ ไว้เอ่อในกระถางก็ได้นะหรือยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือโมโหนะครับต้นใหม่นะครับเนี่ย หลอดใหม่เบบีตายหาในคืนเดียว <laughs> ก็นะครับคลิปนี้นะทุกคนใครคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับกับทุกคนนะ แนะนำเลยนะครับผม ไอเทมที่ต้องมีแล้วก็ซื้อมาเก็บไว้ กันหอยทากกันไม่ดีกว่าแก้นะครับ ไม่งั้นตายกันหมด บอนสีงามๆกำลังงามนะครับผมก็ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าคลิปหน้าจะเอาเทคนิคอะไรมาฝากนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย